ไปนั่นน่ะ
มันไม่ใช่กันนะ
มันปั่นสกูตเตอร์เหรอ
ไม่ใช่
อ่ะเลี้ยว
จาน
ไปสิ
ใช่
ใช่ไหม
ไปเลยมันได้หมวกกันน็อกแล้วมันไม่กลัวมันไม่กลัวครับ มันไม่กลัวครับ มันไม่กลัวเลย เลี้ยวเบรกแล้วก็เลี้ยว อย่าไปไกลอย่าไปไกลถอยมาก่อน ไป ไปทีนี้เลี้ยวไป
ในรถนะ จะไปกินแบบเรียนในรถนะ
ทำไมมันเอียงอย่างนั้นล่ะมันจะล้มไหมล่ะ
ไม่รู้
เลี้ยวเลี้ยว
เก่ง
ไป
ตอนแข่งหวังกันมากอยู่
ไป
จะล้มเลยน่ะ
ไปไม่ล้มหรอกมันเก่งอยู่
แม่ แม่
ร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วย แน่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  เลี้ยวไป อย่าไปดูนั่นมันเข้าไปทั่วทีบแล้วไป ไปนู่น เดี๋ยวมันก็ออกมาไม่ได้หรอก ไปไปทางนี้ ไปไปนี่ก่อนไปนี่ก่อน ขี่โชว์ให้ป้าดูก่อนป้าอุ๋มป้าโบก่อน ป้าตักด้วย เจ้านายเก่งบอกด้วยเจ้านายเก่งแล้วครับ เจ้านายปั่นจักรยานเก่งแล้วครับ ไป
มันไม่ไปล่ะ
ไม่ต้องปั่นถอยหลังไม่ต้องปั่นถอยหลังปั่นไปหน้า
มันไม่ไปล่ะ
มันจะไปยังไงมันไม่ปั่นไปข้างหน้า
ยายยายยายมาไม่ค่ะ
ไปเลยไม่ปั่นได้หลังหรอกไม่ถอยหรอกจักรยานเขาไม่ปั่นถอยหรอกเขามีแต่ปั่นไปข้างหน้านั่นแหละเขาไม่ปั่นถอยหรอก ไปเลี้ยวไปเลย เบรก
ใจให้มือถอย
ให้มือถอยใช่ไหม
ใช่
ไป ไปเลี้ยวไป ไปเลย ไปเลย ไม่ต้องปั่นถอย
น้ำมันหมดครับ
เติมแล้วครับ เติมร้อยบาทแล้วไปได้ไกลอยู่ เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมาเลย ใช่ เดี๋ยวกลับมาเลย โอ้ยจุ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  เอ้ย
เก็บ
มันจะ